Plus plus เติมพลังบวก มีแต่ได้ กับได้ สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ 4 ของ 7 Day Challenge ปรับสมดุลจักระใน 7 วัน วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ เราจะมาเปิดใจรับความรัก ด้วยการปรับสมดุล อนาหตะจักระ หรือที่เรียกว่า จักระหัวใจ ศูนย์กลางแห่งความรัก ความเมตตา และการให้อภัย จักระนี้นะคะจะตั้งอยู่บริเวณกลางอก เชื่อมโยงกับธาตุลม และสีเขียว เมื่อพร้อมแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยให้หาที่นั่งสบายๆค่ะ จะนั่งหรือจะนอนก็ได้นะคะ หลับตาลงเบาๆ จากนี้ค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ แล้วหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ค่อยๆหายใจเข้า และค่อยๆปล่อยลมหายใจออก ทำซ้ำเช่นนี้ 2-3 ครั้ง ตอนนี้ เมื่อจิตใจของคุณเริ่มสงบลงแล้ว ให้นึกถึงสีเขียว ที่ส่องสว่างอยู่บริเวณกลางอก สีเขียว สีแห่งความรัก ความเมตตา กำลังไหลเวียน จากกลางอกของคุณ และแผ่ซ่าน พลังงาน ออกไปทั่วร่างกายคุณ รู้สึก ถึงพลังงาน จากกลางอก หรือถ้าใคร ยากที่จะรู้สึกตรงนั้น สามารถนำมือไปวางไว้บริเวณระหว่างอกได้นะคะ รับรู้ถึงลมหายใจที่เข้าออก รับรู้ถึงเสียงลมหายใจ การเต้นของหัวใจ และพลังงานจากกลางอก ตอนนี้ แสงสีเขียว ได้แผ่ความอบอุ่น และความสงบ ออกมาจากใจกลางของตัวคุณ รับรู้ถึงกระแสพลังงาน ที่ค่อยๆไหลเวียน และแทรกซึม เข้าไปทั่วทุกอณูภายในร่างกายของคุณ ตอนนี้ ให้คุณจินตนาการถึงทุ่งหญ้าสีเขียวขจี ณ ทุ่งหญ้าแห่งนั้น ดอกไม้บานสะพรั่งสวยงาม อากาศเย็นบริสุทธิ์ มีลมพัดเอื่อยๆ คุณรู้สึกถึงความรัก ความอบอุ่น ความเมตตา และความปรารถนาดี ที่แผ่ซ่าน ไปทั่วร่างกายของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณดูสวยงาม เป็นมิตร อ่อนโยน และมีคุณค่า ทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณณขณะนี้ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก และความเมตตา ขอให้คุณ เปิดรับพลังงาน จากสถานที่แห่งนี้ สักครู่หนึ่ง ซึมซับกระแสความรัก และความเมตตา เข้ามาสู่กลางอก ในระหว่างจิตใจของคุณ และพูดคำยืนยันเชิงบวก ตามนี้ ฉันมีความรักที่บริสุทธิ์ ฉันมีเมตตา ต่อตัวเองและผู้อื่น ฉันให้อภัย ตัวเอง และผู้อื่น ฉันพร้อม ที่จะเปิดใจรับความรัก และตัวฉันนี่เอง เป็นแหล่งกำเนิด ของความรัก และความเมตตา ตอนนี้ ร่างกายและจิตใจของคุณ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานความรัก และความเมตตา เก็บความรู้สึกนี้ไว้ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน วันนี้ลองแสดงความรัก ต่อคนรอบข้าง เช่นกอด จับมือ บอกรัก หรือช่วยเหลือผู้อื่น ฝึกการให้อภัยตัวเอง และแผ่ความเมตตา ออกไปยังผู้คนรอบข้าง ทั้งสรรพสิ่ง และสัตว์ทั้งหลาย บอกกับทุกสิ่งรอบตัวคุณ ว่าพวกเขามีคุณค่ามากมายเพียงใด จากนี้ เมื่อคุณพร้อมแล้ว ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ พร้อมกับความรู้สึกสงบ และอ่อนโยน จิตใจ และจักระหัวใจของคุณ ได้ถูกเปิดออกแล้ว คุณพร้อมที่จะเปิดรับความรัก และพร้อมที่จะมอบความรักและความเมตตาให้กับผู้อื่นด้วยเช่นกัน แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับ 7 Day Challenge ปรับสมดุลจักระใน 7 วัน สำหรับวันนี้ ขอให้มีความสุข และสวัสดีค่ะ